อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
ยะ อ่ะสนุกใช่ไหม อ่ะเล่นด้วยเต้นด้วยนะรำด้วยรำด้วยรำด้วย รำด้วยรำด้วย <laughs> รำด้วย เล่นด้วยเล่นด้วยรำด้วย ลุกขึ้นรำดีๆเวทีจัดเวทีรำดีๆนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรำดีๆโอเค
เดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวสะดุด
เต้น เต้นดิเต้นเต้นเต้น
ไม่สนใจไหม เป็น
อ้าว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 แดนเซอร์แดนเซอร์น้อย ชะชะชะ ชะชะชะเออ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  อ้าวเร็วเต้น <laughs> สนุกเว้ย ไปแล้วไปแล้ว